สวัสดีท่านผู้อำนวยการนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นสกู๊ปพิเศษนะครับที่จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่มาประจำการที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เตรียมคำถาม มาให้ผู้อำนวยการได้ตอบเต็มเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ เริ่มด้วยเรื่องแรกเลยนะครับท่านผู้อำนวยการในเรื่องของการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการเนี่ยนะครับ ท่านผู้อำนวยการมีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาหลักสูตร กับสถานศึกษาเนี่ยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตั้งแต่มาปฏิบัติงานในหน้าที่นะคะ เป็นเวลา หก เดือนแล้วนะคะ ทางผู้อำนวยการเนี่ยก็ได้วางแผนงาน
ครับ
นะคะ ก็มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ มีครู มีคณะกรรมการสถานศึกษานะคะในการดำเนินงาน
ครับ
ในการวางแผนงานนะคะ เราก็จะประชุมวางแผนทำแผนพัฒนาการศึกษานะคะ ร่วมกันนะคะ แล้วก็คณะครูด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีการแบ่งงานมอบหมายงานในหน้าที่นะคะ มีคำสั่งอย่างชัดเจนในการดำเนินงาน
ครับ
นะคะ เพื่อที่จะ นำลงไปสู่เด็กให้มีศักยภาพนะคะ เต็มตามศักยภาพของเด็กนะคะ
ครับผมแล้วในเรื่องของการปฏิบัติการสอนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดผลประเมินผลนะครับ
ค่ะ
ผอมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในการจัดการเรียนรู้การวัดผลประเมินผลนะคะก็คือเราก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้ครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็การใช้สื่อให้ตรงกับเด็ก ให้วิเคราะห์วิเคราะห์ตัวเด็ก แล้วก็ให้ครูเนี่ยได้ออกแบบได้ผลิตสื่อได้ทำสื่อ เพื่อที่จะมาใช้กับเด็กมาสอนเด็กค่ะ
ครับ ครับแล้วในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนนะครับผอในเรื่องพวกเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยครับผอมีการส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้างครับ
สมัยนี้ยุคนี้นะคะเป็นยุคดิจิทัลนะคะ
ครับผม
เราก็จะส่งเสริมให้ครูเนี่ยได้นำสื่อเทคโนโลยีมาใช้มุ่งพัฒนาตัวเด็กเนี่ยให้เด็ก สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พอได้เรียนรู้ตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเรามีการติดตามประเมินผลถ้าเกิดเกิดปัญหาเราก็จะนำผลนั้นมาปรับปรุงแก้ไข
อืม อืม อ่า
มากลับมาพัฒนากับเด็กเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
อืมก็คือมีการนิเทศติดตามกำกับติดตามอย่าง
นินิเทศติดตามแล้วก็ปรับปรุง
อย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะทีนี้แล้วเรื่องของการวิเคราะห์สังเคราะห์งานวิจัยที่มีการแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาเพื่อยกระดับ
ค่ะ
คุณภาพสถานศึกษาอย่างเงี้ยครับผมมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูทุกท่านนะคะได้ทำการวิจัยในชั้นเรียนเพื่อนำผลการวิจัยเนี่ยมาแก้ปัญหาที่คุณครูได้สอนได้
อืม ครับ
ได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลแล้วนำมาแก้ปัญหากับเด็กให้ตรงจุด
ครับ ครับผม อืม
นะคะแล้วก็นำผลนั้นมาปรับปรุง
อ่า
ในตัวเด็กในชั้นเรียนนะให้มีคุณภาพค่ะ
อืม ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยคือเรื่องการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาครับ ตรงนี้นี่ผอมีการดำเนินการยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
การประกันคุณภาพภายในของเรานะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งมอบหมายนะคะมอบหมายในการทำประกันคุณภาพอย่างชัดเจนนะคะครอบคลุมนะคะให้คุณครูทุกท่านมีส่วนร่วมในการดำเนินการประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐาน
อืม
นะคะเพื่อให้มีคุณภาพเพิ่มยิ่งขึ้น
อืมโอ้โห
นะคะ
รับ
แล้วก็มีการตั้งค่าเป้าหมาย
อืม
นะคะของของโรงเรียน
ครับผม
นะคะเพื่อให้ตอบสนองของของมาตรฐานการศึกษาค่ะ
อืม โอเคครับ ทีนี้เรามาพูดถึงอีกหนึ่งหัวข้อหลักสำหรับการบริหารงานของท่านผอนะครับ ผมเรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษาครับในที่เนี้ยเรื่องของการเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและบุคลากรภายในศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการวางระเบียบข้อบังคับการบริหารจัดการสถานศึกษายังไงบ้างครับ
สถานศึกษาก็จะมีภาระงานสี่ภาระงาน
อืม
เราก็จะแบ่งภาระงานเนี้ยนะคะให้คุณครูได้รับผิดชอบตามภาระงานทั้งสี่กลุ่มภาระงานก็คือภาระงานด้านวิชาการด้านงบประมาณด้านบุคคลด้านบริหารงานทั่วไป
อืม
นะคะก็คือจะออกคำสั่งให้มีหัวหน้างานแต่ละฝ่ายงานนะคะแล้วก็มีคณะทำงานร่วมกับหัวหน้างานแต่ละฝ่ายเพื่อดำเนินงานกิจการของสถานศึกษาให้เป็นระบบเป็นระเบียบตามระเบียบด้วย
ครับผม อืม
ค่ะเพื่อให้สถานศึกษาเราเนี่ยมีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้ ครับผม แล้วเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรนะครับผอมีการส่งเสริมสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ในการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรของทางผอ.นะคะ
ครับผม
ก็คือส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทุกท่านที่มีความสนใจต้องการพัฒนาวิชาชีพของตัวเองเพื่อนำผลที่คุณครูไปพัฒนาไปอบรมเนี่ยกลับมาใช้กับเด็กในห้องเรียนมาพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น
อืม อืมทีนี้ในเรื่องของการบริหารกิจการผู้เรียนนะครับผอมีการส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในการบริหารกิจการนักเรียนนะคะทางโรงเรียนนะคะร่วมกับคณะครูนะคะได้มีการสวอตจัดทำโครงการขึ้นมานะคะศึกษาบริบทของโรงเรียนนะคะศึกษาสภาพวิเคราะห์ของผู้เรียนนะคะว่าโรงเรียนเราเนี่ยต้องต้องการอะไร
อืม ครับ
support เรื่องอะไรเราก็จัดทำโครงการกันขึ้นมานะคะตามแผนปฏิบัติการ
อืม อืม
นะคะนำโครงการเนี้ยมาใช้กับเด็ก
ครับ
ให้เด็กเกิดการเรียนรู้นะคะที่หลากหลายนะคะ
ก็คือเรียกว่ามีการส่งเสริมที่รอบด้านนะครับทีนี้ในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะครับผอผอมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ่าอย่างอย่าง เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะอันดับแรกเลยเรามี คำสั่งของคณะครูในการดำเนินงานในการช่วยเหลือก็คือจะแต่งตั้งงานผู้รับผิดชอบระบบช่วยเหลือนักเรียนนะคะเป็นตัวตั้งของคุณครูหนึ่งคน
ครับ ครับผม อืม
แล้วก็คณะครูทุกทุกท่านก็ร่วมดำเนินการคือแต่ละห้องของตัวเองครูที่ปรึกษาครูประจำชั้นนะคะอันดับแรกออกเยี่ยมบ้าน
ครับ
เพื่อนำผลผลจากการเยี่ยมบ้านเนี่ยมาวิเคราะห์ตัวผู้เรียนว่าเราควรจะช่วยเหลือเด็กอย่างไร
อ่าครับผม ครับผมทีนี้เนี่ยอีกบทบาทหนึ่งของผอเนี่ยครับก็คือเป็นกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยทีนี้เนี่ยผมอยากจะทราบว่าในบทบาทเนี้ยครับผอมีการทำงานมีการดำเนินการกับบทบาทนี้ยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะทางคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยคือเขามีส่วนร่วมกับเราทุกครั้งนะคะไม่ว่าเราจะเอ่ยปากหรือขอความร่วมมือใดๆนะคะเวลาเรามีโครงการมีแผนปฏิบัติการนำเสนอขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ย
อืม ครับ
ทุกท่านก็จะให้ความร่วมมือเห็นชอบกับโครงการกับแผนปฏิบัติการค่ะ
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกการประชุมเราก็ประชุมกันอย่างเข้มข้นนะครับเพื่อให้เนื้องานเราออกมามีประสิทธิภาพที่สุด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะคือมุ่งส่งผลให้เด็กมีคุณภาพโรงเรียนมีคุณภาพโดยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาด้วยจากทางคณะครูด้วย
นะครับ อืม ใช่ครับ อืม ครับผม
แล้วก็รวมผอ.ด้วยค่ะ
ครับผม ทีนี้แล้วในเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมอะครับมีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในสถานศึกษาครับร่วมกับครูแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษายังไงบ้างครับ
ค่ะทางทางผอ.ก็มีการวางแผนนะคะวางแผนร่วมคิดกับคณะครูศึกษาจุดอ่อนจุดแข็ง
อืม
นะคะทำสวอตเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะบริศึกษาบริบทนะคะแล้วก็นำจุดอ่อนของโรงเรียนนะคะมาวางแผนสร้างแนวทางพัฒนาโรงเรียนโดยใช้วงจรคุณภาพ
อืม
พี ดี ซี เอ
พี ดี ซี เออ่าวงจรคุณภาพครับผม
นะคะวงจรคุณภาพนะคะในการดำเนินงานเป็นขั้นตอนแต่ละขั้นตอน
อืมเรียกว่ามีการประยุกต์ใช้ของหลากหลายทฤษฎีในการดำเนินงานนะครับมาใช้บริหารสถานศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเรามีการกำหนดนโยบายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นำนโยบายแล้วก็แผนกลยุทธ์เนี่ยครับมาปฏิบัติใช่ไหมครับทีเนี้ยการปฏิบัติของเราเนี่ยตามแผนแล้วก็นโยบายที่เรากำหนดเนี่ยเรามีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราจะมีแผนปฏิบัติการของโรงเรียนนะคะประจำปีตามงบประมาณนะคะแล้วก็มีแผนพัฒนานะคะกำหนดไว้นะคะสามปีนะคะในการดำเนินงานเราก็จัดกิจกรรมจัดจัดโครงการตามแผน
ครับ ครับผม
ที่ที่เราได้กำหนดไว้ร่วมกัน
อืมครับผมแล้วทีนี้เรามีการสร้างหรือว่านำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาไหมครับที่แบบส่งผลต่อทั้งบุคลากรแล้วก็ผู้เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่เราก็นำนวัตกรรมที่โรงเรียนได้ได้คิดไว้นะคะแต่ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะดำเนินการอยู่เกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์
อืม อืม อืม
เว็บไซต์ Google Site ต่างๆก็คือเราจะสนองนโยบายของรัฐบาลเรื่องหก
อืม
หกรอคือการลดภาระครูนะคะ
อืม ทีนี้เนี่ยเราเรามีการสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่าการทำงานเป็นทีมภายในสถานศึกษาเนี่ยยังไงบ้างครับ
การทำงานเป็นทีมของเรานะคะก็จะมีการทำงานเป็นภาคีเครือข่ายนะคะมีทั้งกรรมการสถานศึกษามีทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะร่วมในการทำงานดำเนินงานร่วมกันกับสถานศึกษาค่ะ
อืม อืมโอเคครับแล้วทีนี้พอเราพูดถึงการทำงานเป็นทีมแล้วเนี่ยผมก็จะ กระโดดไปที่การบริหารงานชุมชนและเครือข่ายเลยครับผอมีการสร้างแล้วก็พัฒนาร่วมมือ กันยังไงบ้างครับ
เครือข่ายชุมชนมีงานมีอะไรทางทางสถานศึกษาก็เข้าร่วมด้วย
อืม
นะคะอย่างเช่นงานประจำปีทางวัดสนามกีตะวันตกทางเราก็เข้าไปร่วมในการจัดกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับดอกไม้ธูปเทียนนะคะอย่างงานเทศบาลนะคะงานกีฬาทางโรงเรียนก็ส่งนักเรียนของเราไปร่วมการแข่งขันกีฬาเพื่อต่อต้านยาเสพติดค่ะนะคะ
อืม ครับผมแล้วทีนี้ผมเห็นยังมีเรื่องของการบริการการฉีดวัคซีนอะไรต่างๆให้กับนักเรียนอะไรพวกนี้เรา
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะก็คือทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะก็จะมาให้วัคซีนกับเด็กนะคะฉีดวัคซีนนะคะ
อืมอืมนี่ก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนแล้วก็เครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมทีนี้ ในไหนเราพูดถึงการบริหารมาตลอดแล้วผมขออนุญาตถามเจาะลึกเข้าไปเกี่ยวกับตัวของผอเองนะครับว่า
ค่ะ
ในตัวของผอเองเนี่ยตลอดระยะเวลาการมาประจำการที่นี่ครับผอมีการพัฒนาตนเองแล้วก็วิชาชีพยังไงบ้างครับ
ค่ะในการพัฒนาตนเองของของผอนะคะผอก็ได้มีการเข้าอบรมนะคะอบรมอย่างต่อเนื่องทั้ง onsite ออนไลน์นะคะทั้งโปรแกรมเรื่องดิจิทัลเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะในการพัฒนาตัวเองเพื่อมา
อืม
ใช้สนับสนุนส่งเสริมนะคะมาถ่ายทอดให้กับคณะครูบุคลากรทางการศึกษาของเรานะคะเพื่อลงสู่ตัวเด็กให้มีคุณภาพทั้ง
อืม โอ้โหเยี่ยมเลยครับก็ถือว่าวันนี้เราได้รู้จักท่านผอมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นผลงานการดำเนินงานตลอดระยะเวลาประจำการมานี่ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับทั้งบุคลากรแล้วก็ชุมชนผู้นำคณะกรรมการสถานศึกษาต่างๆนะครับแม้กระทั่งรวมถึงผู้ปกครองเองก็ได้เห็นผลงาน
ค่ะ ให้ความ ไว้เนื้อเชื่อใจทางโรงเรียน
อ่า ครับผม
ค่ะในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน
ครับผม
ที่โรงเรียนสนามคีนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการภัทรวดีเปลี่ยนสนิทนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสนามคีตะวันตกนะครับที่ได้มา
ค่ะ ค่ะ
ตอบคำถามที่ ผมเองหรือว่าบุคลากรหรือแม้กระทั่ง ผู้ปกครองบางท่านอาจจะสงสัยนะครับก็ได้กระจ่างแจ้งนะครับแล้วก็ได้เห็นวิดีโอนี้ผมว่าหลายท่านก็คงจะสบายใจนะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับ
ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง คือการริเริ่มพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น โดยยึดตามนโยบายสพฐ.
ประเด็นท้าทายเรื่อง การดำเนินงานโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ตามหลักสูตรและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียน